สวัสดีค่ะ ในวันนี้เรามานำเสนอรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหารถมือสองไปใช้กันเลยค่ะทุกท่าน รถมือเดียวป้ายแดงมีเล่มให้พร้อมนะคะ ประหยัดด้วยค่ะรุ่นนี้ 5 ประตูนะคะ Toyota Yaris 1.2G ตัวท็อป Push Start ปี 2015 ราคาคันนี้ 189,000 บาทค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ภายในสภาพแบบเดิมๆเลยค่ะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ โครงสร้างหน้าหลังเดิมๆ เครื่องดี ภายในสวย ช่วงล่างแน่น ขับขี่ดี เลขไมล์น้อยนะคะ แอร์เย็นค่ะ รถมีเล่มพร้อมค่ะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง สภาพคุ้มๆนะคะ เครื่องยนต์ 1.2G ค่ะทุกท่าน คันนี้ติดแก๊สนะคะ 189,000 บาท รถอยู่ปทุมธานีคลอง 5 คลองหลวงค่ะ สนใจติดต่อเข้าไปดูก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ นัดหมายได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ โทรไปคุยรายละเอียดโดยตรงกันก่อนค่ะ ก่อนตัดสินใจ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ